สวัสดีค่ะ มีข่าวที่กำลังเป็นกระแสมานำเสนอ อะไรยังไงกองปราบมาเคาะประตูหมอดูชื่อดัง ทำโครงการบริจาคช่วย วัดพระบาทน้ำพุ และเงินเข้าวัดครบไหม รายการโหนกระแสวันนี้พูดคุยกันกรณีที่กำลังเป็นประเด็นร้อน เรื่องเกี่ยวกับหมอบีทูตสื่อวิญญาณ หรือเสกสรรทรัพย์สืบสกุล ซึ่งถูกกล่าวอ้างว่าเป็นคนที่ถูกร้องเรียนมีผู้เสียหายไปร้องกับกองปราบ ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินบริจาคที่เจ้าตัวทำโครงการหาเงินไปช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุ ผู้ที่เริ่มต้นจุดประเด็นคือดร.ตรินโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยา ได้ออกมาโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์หลายต่อหลายโพสต์ตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของบุคคลบางคนที่ใช้ความศรัทธา เป็นเครื่องมือหารายได้พร้อมทั้งใช้ถ้อยคำแรงในลักษณะเตือนสติและบอกใบ้เรื่องกรรมและการชดใช้ ทำให้หลายคนบนโลกโซเชียลเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าบุคคลที่ถูกกล่าวถึงนั้นอาจเป็นหมอบี เนื่องจากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหมอบีมีบทบาทเกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์และช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของตนเองและสื่อกระแสหลากหลายแห่ง โดยคนที่มาร่วมในรายการวันนี้ก็เป็นอีกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์เช่นเดียวกันคือรองศาสตราจารย์ดนัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์นักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีที่ดร.ตรินโพสต์ว่า คล้ายกับเรื่องที่ตนรู้มาเหมือนกันแต่เป็นการโพสต์รวมๆถึงหลักการไม่ได้อยากจะโฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่ง จากข้อมูลมีการอ้างว่าหมอบีเคยเปิดบัญชีบริจาคในนามวัดหรือหลวงพ่อ ซึ่งกลายเป็นประเด็นสำคัญที่หลวงพ่อลงกอต้องออกมาชี้แจงต่อสาธารณชน หมอบีเมื่อวานนี้ได้โฟนอินชี้แจงเบื้องต้นในรายการข่าวใส่ไข่อ้างว่ายังพักรักษาตัวจากการผ่าตัดนิ่วอยู่ในโรงพยาบาล แต่ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในหลายรายการก่อนหน้านี้ โดยระบุว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกหรือฉ้อโกงเงินของวัดแต่อย่างใดทุกกิจกรรมที่ทำเป็นเพียงการช่วยประชาสัมพันธ์ในฐานะจิตอาสา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในระบบการเงินของวัดเลย อีกทั้งยังยืนยันว่าหลักฐานทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ และพร้อมชี้แจงอย่างละเอียดอีกครั้งเมื่อหายดี นอกจากนี้หมอบียังพูดถึงกรณีที่เคยจัดทัวร์ไปประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีคนพยายามโจมตีว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริต โดยเจ้าตัวยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวดำเนินการตามกฎหมายมีเอกสารและหมายศาลชัดเจนและไม่เคยมีเจตนาแอบแฝงใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของหลวงพ่อลงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในช่วงที่ผ่านมา โดยระบุอย่างชัดเจนว่ามีคำสั่งห้ามหมอบีใช้ชื่อวัดหรือชื่อหลวงพ่อเปิดบัญชีรับบริจาคโดยเด็ดขาด ทั้งนี้เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและรักษาความโปร่งใสในระบบการเงินของวัดแม้จะไม่ได้ระบุว่าเชื่อข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นหรือไม่ แต่หลวงพ่อยืนยันว่าจำเป็นต้องกำหนดมาตรการที่เข้มงวดเพื่อปกป้องชื่อเสียงของวัดและความไว้วางใจของผู้บริจาคทั่วประเทศ ขณะที่ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางวัดพระบาทน้ำพุเล่าว่าหมอบีเคยไปขออนุญาตหลวงพ่อนกตะ ขอให้ดำเนินกิจกรรมการเปิดรับบริจาคเอาเงินมาทำประโยชน์กับวัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆทางหลวงพ่อท่านก็อนุญาตแต่ไม่ได้เข้าไปยุ่งไม่มีคนของวัดเข้าไปดำเนินการเขาแค่มาขอแล้วเขาก็ไปทำเองแล้วเอาเงินมาให้หลวงพ่อ หลวงพ่อก็ไม่เคยนับใครให้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วก็เอาเงินไปใช้ประโยชน์ แต่ต่อมา มีตำรวจกองปราบมาหาหลวงพ่อที่วัดเพื่อสอบถามเรื่องของหมอบีโดยบอกว่ามีผู้ไปร้องว่ามีการทุจริตเงินในโครงการช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุ ทางหลวงพ่อจึงเรียกหมอบีมาสอบถามเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดพลาดไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ได้ขอโทษต่อหลวงพ่อสำนึกผิดหลวงพ่อจึงให้หมอบีไปหาหลักฐานมาชี้แจงแต่ครั้งนั้นก็ได้ให้อภัยโดยไม่ได้ดำเนินคดีอะไร แต่ทางทนายเกิดผลมารู้เรื่องภายหลังและบอกกับหลวงพ่อไปว่าหากรู้แล้วไม่ดำเนินการทางวัดอาจจะมีความผิดไปด้วยไม่แจ้งความไม่ได้ จึงทำให้ทางวัดได้แต่งตั้งให้ตนเป็นทนายความไปดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนต่อไป ขณะที่ทางหลวงพ่อนกตะก็ได้สั่งหมอบีไม่ให้ใช้ชื่อหลวงพ่อหรือชื่อวัดในการไปทำกิจกรรมใดๆทุกกรณี อีกคนถูกพาดพิงไปด้วยในเรื่องนี้ก็คืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมที่มีภาพว่าไปทำกิจกรรมเรี่ยไรเงินบริจาคร่วมกับหมอบีอาจารย์เบียร์มาเล่าในรายการว่า จริงๆไม่ได้รู้จักหมอบีเป็นการส่วนตัวแต่ที่ไปเจอเขาเป็นช่วงที่ตนมีกระแสในโลกออนไลน์ ทำให้หมอบีเขาติดต่อให้ตนไปช่วยบรรยายในงานของเขาที่จัดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง พอรู้ว่าเป็นงานของหลวงพ่อนกตวัดพระบาทน้ำพุที่ตนก็ศรัทธาอยู่แล้วทำให้อยากเรี่ยไรเงินบริจาคจากบรรดาลูกศิษย์ของตนมาช่วยด้วย จบงานได้เงินเกือบ3 ล้านก็โอนตรงเข้าวัดทันทีโดยไม่ผ่านคนกลางไม่ผ่านใครมีสลิปยืนยันทั้งหมดตรวจสอบได้ทั้งหมด ทนายแก้วดร.มนชัยจงไกรรัตนกุลให้ความรู้ด้านกฎหมาย โดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินบริจาคผิดวัตถุประสงค์ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของข้อสงสัยในคดีนี้ โดยการขอรับบริจาคเงินหรือสิ่งของจากประชาชนหรือที่กฎหมายเรียกว่าการเรี่ยไรต้องดำเนินการอย่างถูกต้องตามพระราชบัญญัติควบคุมการเรี่ยไรพุทธศักราช 2487 โดยผู้จัดการเรี่ยไรต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ระบุวัตถุประสงค์วิธีการและจำนวนเงินที่ต้องการให้ชัดเจน จุดสำคัญที่ผิดกฎหมายคือการนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งตามกฎหมายห้ามอย่างเด็ดขาดเช่นหากประชาชนบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือวัด แต่มีผู้ใดนำเงินส่วนนั้นไปใช้เพื่อกิจกรรมส่วนตัวหรือนอกเหนือจากสิ่งที่แจ้งไว้จะเข้าข่ายผิดตามกฎหมายทันที หากพบว่ามีเจตนาหลอกลวงประชาชนหรือแอบแฝงผลประโยชน์ส่วนตน อาจเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 หรือ 343 ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดถึง 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แม้การรับบริจาคจะทำผ่านช่องทางออนไลน์ เช่นโซเชียลมีเดียก็ไม่ได้ยกเว้นจากความรับผิดชอบ หากมีการใช้เงินผิดไปจากวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้ก็สามารถถูกดำเนินคดีอาญาได้เช่นกัน ขณะที่ทนายกันทนายความของหมอบีโฟนอินเข้ามาบอกว่าอาการป่วยของหมอบีกำลังดีขึ้น แต่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะออกมาตอบคำถาม แต่วันนี้อยากจะออกมาชี้แจงว่า พร้อมจะเอาหลักฐานการบริจาคทั้งหมดออกมาแสดงทั้งหมด เพื่อยืนยันว่าข่าวที่ออกมาตอนนี้ไม่เป็นความจริงเรื่องการเอาเงินบริจาคไปสร้างบ้านของหมอบี เป็นสิ่งที่คลาดเคลื่อนไม่เกี่ยวข้องกันเลยมีเส้นทางการเงินที่สามารถเอาออกมาแสดงได้หมด แต่รอใน 1-2 วันนี้ว่าจะแถลงที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้าให้ฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ